หมายเลขเจ็ดหนึ่งสาม สวดมนต์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันที่ หก เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ หก เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวอังสุมาลิน พรหมสวัสดิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตลาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขาลตะเตจันตลิเขวิมานีทีเประเทจคาเมตลุวนาคหานีเคหะวัถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลธาระวิสเมยขคันทพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยมทันตาธัมมัสสวนกาโลยมทันตาธัมมัสสวนกาโลยมทันตาบทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานะทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังอัญญัง เอเตนะสัจจวเชนะโสนติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสนติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสนติเมหุนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปนินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปนินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปนินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภวะภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจายันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเตกคาถาภาเสยยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาริยปัสสาริตังวาพาหังสัมมิญญาเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวากายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธัมมสมยัง ทักขิทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุติตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลขันติปติตาติอุ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหะจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจขุมตาสุทันตาสุโสนาคเตตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอภยภูมิงปหายาสมานุสังเทหังปเทวกายังเทวกายังปริปุเรสสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุยะเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติถาคตานังทัสสนยภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปีมยหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปีมยหังเอตาละหิอาติกะขิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมานาสิกาโลทาภาสิสาสามิติเอวัมพันติติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทธาวิปัสสนะมา นะมะนาวิลาภิยโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปมะกลุงสุตวะพุทธสัสสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเก อเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเคสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตตาอหุงตัญจสพังอภิญญายาววิขิตวนาตคุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายิสัสสามิคิดาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมา กาปิลปัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุมภิกุนังสามิติวนังชาสหัสสาเหมวตา ยะขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุมภิกุนังสามิติวนังสาตาคิดาติสหัสสายะขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุมภิกุนัง สามิติวนังอิเตเตโสรสสหัสสายะขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุมภิกุนังสามิติวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุมภิกุนังสามิติวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิยโยนังสัตตสหัสสัง ยักขานังปยิลุปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสามิติวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวเวนทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาวุนทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาวุนทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนัง สมิติงวนังอุตตาลัญจาทิสังราชาโคเวโลตปัสสาสติยะขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาวุนทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโขโกเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทัทลมานาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาภูวัญจนิกาสัทธามายากุเทนตุเวเตตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโทจักกินุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโจจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนคันธปาสหาราชุภิโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาโคนาภาษานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสตลาอาภูปายคา สหายาติพิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสามิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหาลันติทิพาทิชาปะเขวิสุทธัจโขเวหายสา เตวนามัชฌปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิ อุปะวหายันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทธาอสุราสิตาภาตโลวสะวัจเจเต อิทิมันโตยสสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนโมจีสหสัตตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนายหิตวังพลิงเสนังลหุพัทธมุตามุปาขมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทเวจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทว เทวา โสโมจยสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอภูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปุลคิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุลคิตานคตานิปุลคิตวาอภูมันทวราหากาวสุนังวโสโวเสโทสโกปาคาปุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทามนา อภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอาถาคูสาภูเทวาชลามคีสิกาลิวาอลิทกาจาโลชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโน โมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังสามานา มหาสามานา มนุสามนุสุตมาปิณฑปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกาอาสคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกากลุมหาลุนาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปามุขาอาคูเทววิจักขนา สาธามตหาลัคชามิสกาจยสสิโนฐานะยังอาคาปัชุโนโยทิสาตวิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนัง สมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสสิโนสัมพิตากาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมานรตติโนอาคูอัตคูปะละนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพ นานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเถเตเทวานิกายาสเพ นานาตวันนิโนนามันวะเยนะอังถุงเยจันเยสัทธิสาสหปพุทธชาติมะขีลังโอคตินามาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภมะ สุภมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสสะสหัสนังกุมาโลติโสจะโสภะคะสมิติงวนังสหัสสะพมะโลกนาอับ มหาพมาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถะอิสลาอาโคปัจเจกะ วะสวัตติโนเตสัญจมัชฌโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาลเสนาภิกามิ ปัสสะกันหัสสะปันทิยังเอถะคันหถะพันธถาลาเคนะพันธมัทุโวสามันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตะโกจินัง อิติอัฏฐมหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปานินาตาลมหาจะสลัง กตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะ ววิขิตวานาจกุมาตโตอมันเตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะตปมะกลุงสุตวะพุทธสะ ศาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตังสังหมา พยาติตายสัสเสโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยะปกรณ์นะโมเมพุทธ เตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานายะ นารายะปะละเมสุลา สิทธิพมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสัพพมะชยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะพละนิทละนีอุทะทิอุทะนี อุทะทีนะทินาทีชยะชยะ คะคณะ ละตนะละนิสัย นิลยะไสยเสนะเมรุราช รา ราชพละนะละละชีนชยะชยะคัมภีระโสมะ พีนาเคนะทะอาคีปีสาจะจะภูตกาลีชยะชยะทุนนิมิตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณมะ วรุณณสุ วรุณมุขสัตตาชยชยจัมปาทินาคะกุละ คันถกะชยชยคชะคณะนะตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชยชย วรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนลาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธละนีตะเลสทาสุชยาชยชยธละนีสานะตินะตะทาชยชยมังกะราชจัญญาทวะเคชยชยวรุณยักเขชยชยวลักเสสุรภุชเตชาชยชยพเมนะทคะนา ชยชยราชาธิราชสาชะชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะพาชุนนะโหกุมาโลทะตะรัตถโก อัฏฐาระสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาพยะ ลาโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะ ชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยะมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจาปปิมโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโนชยโยปิ พุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจาปปิมโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโต อายังมาลสะจาปปิมโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวะคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจาปปิมโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะ จาปปิมโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาค นาคะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจาปปิมโตปะราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สุภัมมตา สุ สุสะพัมมะคะนามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒ ทะโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสภทวิโปคะเลอภิเสงเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุโมหุตโตจะสุจิถังพมะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังกามะ มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถตปทักขิเน เต อัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธสาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุสุนันตุโพนะโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุ ชินะ สาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละถายุตตะกาเลปวัสสันตุ วัสสังวัสสาวลาหะกาโลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเลนะตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตาวะเนอานาอานากะปินทิกัสสะอาระเมตัตตะโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทาอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชติตวาอภิสัมเมตวาชิคเตเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวะวิวรติวิภาชติอุตตานิกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชติตวาอภิสัมเมตวาชิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภ ชติอุตตานิกะโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอุปา อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติตวาอภิสเมตวาชิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกะโรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิทัมมโวจะภควาอัตตมานะเตภิกขุภควโตปัสสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานาวาคะเมยังเมยานะปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรติดตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ควรไม่พึง และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอายติตังปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่อนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามะ นุพลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเส ต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมัน รัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอชิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจค้านกลางวันไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบัดบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอะ วัสสังมะยามะลิตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานัง เมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของ มีชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุดโทเขาทิ้ง อันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวังประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสโมสุขโขความเข้าไปอย่างสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะหังมะลิสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภะ เตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสสุนันตุโพนะโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพอัญญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพปิสาสัพเพ ยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพอาจาริยา สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพสะสามตินางสา มิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกาโลนะเตเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจจเตสเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลังธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโคสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒเทงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนสุพุทธศาสเนสัมมาทาลังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะ สัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงเมตาปิตาจะอัตละชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิโสจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพเพเทวานุโมทันตุสัพ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาเทว เทวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุ สัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงมีสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายขอได้ ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ